จะไปมอบ
อ่าโอเคจะมีเพิ่มอีกไหมครับ
อาจจะ
ใครนะครับ อาจารย์หอม Channel สองร้อยบาทนะครับโอ้โหคึกคักกันน่าดูเลยยูทูบเบอร์นะครับเสียสละกันนะครับ วัดดะบายป้าพอลล่าอีกหนึ่งทุนนะครับห้าร้อยบาท ตุ๊กตา Channel อีกหนึ่งทุนห้าร้อยบาทนะครับ เฟื่องบุญชู Channel นะครับ
โอ้ยโทษนะคะ
ปลายกกอกสองร้อยบาท บ่าวต้นสตูดิโออีกหนึ่งทุนห้าร้อยบาทครับ นกยูงหลานลุงพล เอาอีกหนึ่งทุนห้าร้อยบาท เอายาอาชีนะครับสองร้อยบาทครับ เสือผ้าไปสองร้อยบาทนะครับ อดิศรอีกหนึ่งร้อยนะครับ อะไรนะ พี่อ๋อ ดี ไอ วาย กับ รัชนีนะครับหนึ่งทุนนะครับห้าร้อยบาท แมงเต่าทอง Channel นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ยายแคทนะครับหนึ่งทุนห้าร้อยบาทครับ บ่าวนุหลานลุงพลสองร้อยนะครับ ไผ่บ้านนอกเด้อสองร้อยครับ โอสตอรี่หนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้นี่ได้มาหลายทุนแล้วนะครับ ใครนะครับ ผู้ช่วย แผน อ่าผู้ช่วยแผนก็ก่อนหนึ่งทุนห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ช่องผู้ใหญ่นิ่มนะครับอ่าอีกหนึ่งทุนห้าร้อยบาท
อ่ะอ่ะอ่ะพี่จับกระเป๋ากัน
ลูกอีสานพาเลาะหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โนโนโน โนพี่วานจับโทรศัพท์
แม่กกอกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเข้ามาเลยครับ ช่องอะไรพี่ ลุงแหวนออนทัวร์นะครับ อ่าอีกหนึ่งทุนห้าร้อยบาทครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเราน่าจะได้หลายทุนแล้วเดี๋ยวปรึกษากับท่านรอเอ่อท่านผู้อำนวยการดีกว่าว่าจะแบ่งให้น้องๆยังไงดีอ่ะเดี๋ยวพี่นับได้เท่าไหร่ละ พี่ติ๋วลพบุรีมีช่องไหม นี่ช่องพี่ติ๋วลพบุรีนะครับอีกหนึ่งทุนนะครับห้าร้อยบาทอ่ะโอเคเดี๋ยวนอกจากวันนี้ที่เราจะมาทำบุญกันที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเอ่อเลี้ยงอาหารคนชราที่โคราชด้วยนะครับเดี๋ยวมาร่วมบุญกันอีกนะมามากับลุงพลกับทนายตั้มเนี่ยนะครับเราได้ได้ทั้งบุญแล้วก็เที่ยวได้สนุกด้วยนะครับ อ่ะลุงพลกล่าวอะไรกับยูทูบเบอร์กับคนที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ครับ ก็ ขออนุญาตเปิดเนาะ <laughs> ก็ลุงพลเองก็ดีใจครับลุงพลป้าแตนได้มีโอกาสนะครับได้มามอบความสุขให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ก็ขอบคุณทีมยูทูบเบอร์นะครับที่คอยติดตามนะครับแล้วก็ สื่อมวลชนนะครับที่ ได้เข้ามานะครับได้เข้ามาให้ การ มอบ ของครั้งนี้นะครับได้กระจายไปทั่วโลกนะครับก็วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับคณะทีมงานของทนายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทนาย ตั้มนะครับแล้วก็ทนายรัชพลนะครับทนาย รณรงค์นะครับแล้วก็พี่พี่อาคมก็มาด้วยใช่ไหมครับวันนี้มาไหมนะครับครับพี่ทนายอาคมนะครับก็เป็นทีมงานของทนายนะครับที่ เขาเรียกว่ามี การช่วยเหลือนะครับทางด้านสังคมดีนะครับก็ลุงพลเองก็ติดตามผลงานท่านมาตลอดนะครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ความอบอุ่นนะมันอยู่มันอยู่ใกล้ตัว
ไม่เป็นไรค่อยๆพูดลุง
จะพูดอะไรอะฮะ ว่าไงครับป้า
อ๋อก็ ขอขอบคุณยูทูบเบอร์นะคะ ที่อุตส่าห์ลงมาวันนี้ก็ร่วมสมทบนะคะ ในการให้ทุนการศึกษาเด็กๆนะคะ ช่องใหญ่ๆที่มาเนี่ยสื่อมวลชนจะร่วมด้วยก็ได้นะคะ นะคะ ก็จะได้สมทบทุนกันเยอะๆนะคะ
อ่าเดี๋ยวป้าเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับ อ่าเนี่ยจากยูทูบเบอร์นะครับเราได้เยอะแล้วแหละตอนแรกเราก็รวบรวมมานะครับจากกลุ่มทนายนะครับแล้วนี่กลุ่ม เอฟ ซี ลุงพลนะครับเดี๋ยวมอบให้โรงเรียนต่างหากอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับเอาปรบมือหน่อยครับขอบคุณพี่เขาด้วยครับ
ครับสำหรับสำหรับทางด้านทุนการศึกษานะครับบางทีมันได้มาจำนวนนี้แล้วมันจะกระจายมันยากแต่โรงเรียนเรามีกองทุนหนูน้อยเรียนดี
ครับผม
หนูน้อยเรียนดีคือเอาไว้แจกเด็กที่เรียนดีมีความประพฤติดีในสิ้นภาคเรียนเพราะนั้นตอนนี้มันเป็นกองทุนที่คณะกรรมการสถานศึกษาเป็นคนดูแลอยู่เพราะนั้นนำเข้ากองทุนหนูน้อยเรียนดีได้เลยครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวคือไอ้ไอ้ก้อนนี้เนี่ยเราเรามอบให้กองทุนเลยใช่ไหมครับแล้วแล้วไอ้ไอ้สิบทุนนี้ที่เตรียมมาให้
ครับมอบให้กองทุน ที่ก็ให้ตัวต่อตัว
อ่ะโอเคครับครับ
ให้ การให้ก็คือว่าให้เด็กขึ้นมายืนด้านบนนะครับขึ้นยืนด้านบนแล้วถือกองแล้วพวกท่านก็ยืนด้านล่างยืนด้านล่างแล้วก็ถ่ายรูป
ครับครับท่าน
ก็เพื่อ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 ไม่ให้ยากหายกัน
โอเคครับท่านครับครับ
โอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรวมตรงนี้ก่อนว่าได้เข้ากองทุนเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวตรงตรงนี้เนี่ยหมื่นหนึ่งนี้เดี๋ยวให้พัฒนาโรงเรียนต่างหากนะครับ
ครับก็โอเคครับ